สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมมันจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน King of Artist นะฮะกับตัว The RS นั่นเองหรือ Portgas DS นั่นเองฮะซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เป็น reproduct ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับสีตัวนี้ก็จะเป็นสีปกติ ซึ่งตัว S จริงๆตัวนี้มันออกมาหลายสีเหมือนกันนะหลายสีเลยอ่ะ 3-4 สีนะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นสีธรรมดาปกตินะอันนี้จะเป็นหน้ากล่อง นี่เป็นด้านข้าง นี่เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ โอเคเราจะมาแกะดูข้างในกันมา ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ มันจะพับมีแผ่นกระดาษปิดมาอีกทีหนึ่ง ตัว S ตัวนี้นะครับจะมาเป็นถุงเดียว ก็คือจะมีตัวมีดาบแล้วก็มีก้อนค้ำน้ำแข็งมาด้วย นะฮะเป็น3ช่องแบบนี้ มาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลย ตัว S นะฮะก็อันนี้จะมาแบบเต็มตัวเลยไม่ได้มีแบบ ส่วนต่ออะไรคือมีแค่ดาบมาต่อด้านข้างกับก้อนน้ำแข็งค้ำมาอีกทีนึงนะฮะ ซึ่งสีอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าสีอะไรกับตัวอื่นมันแตกต่างยังไงหรือเปล่านะ ตัวนี้ก็จะมีมาเป็น สร้อยประมุกจะเป็นสีไอ้คอยสร้อยประคำเขาจะเป็นสีแดงนะฮะที่หมวกก็จะเป็นสีแดง นะฮะมีสัญลักษณ์ของเชือก อยู่ ด้านหลังเป็นกระเป๋าสีเขียวเข้ม ฮะรอยสัก กระเป๋าด้านข้างเป็นสีฟ้าตรงนี้ก็จะมีไฮไลท์สีนิดๆหน่อยๆนะฮะ ที่ตัวนะฮะก็จะมีแบบเป็นเล่นสีนะฮะที่ตัวเนี่ยส่วนเนี้ยจะเป็นสีสว่าง นะฮะแต่ว่าที่ปลายมือตรงเนี้ยจะทำเป็นสีไฮไลท์สีเข้ม ซึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยนี่นะฮะที่มือเขาจะเป็นสีเข้ม นะ มีสนับแขนรอยสักที่มือ ตัวรองเท้า ก็จะเป็นสีแบบนี้ เข็มขัดอีกอันหนึ่งนี่ นะฮะ ตรงนี้ที่ข้อมือจะคาเป็นตัวฟรีขยับได้ ล็อกโพสมี ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่โอเคนะสีเนี่ยเล่นไฮไลท์ตามกล้ามเนื้ออยู่ เป็นแบบไฮไลท์ส่วนบางส่วนของกล้ามเนื้อที่มืออย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัว ดาบมาให้อันนึงจะเป็นปลอกสีเขียวสีเขียวอ่อนเข้มๆนะฮะแบบนี้ ตัวนี้จะติดอยู่ที่เอว นี่ ลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันจะมีก้อน ก้อนค้ำมาให้ด้วยนี่ ตัวนี้ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยผมบอกตรงเลยผมไม่เคยเห็นก้อนค้ำ ซึ่ง ไม่รู้ว่าตอนแรกๆนู้นน่ะมันมีให้หรือเปล่านะ แต่ว่าตัวใหม่เนี้ยมันจะมีก้อนค้ำมาให้ด้วย อันนี้จะเป็นลักษณะ ใส่ขารองตูดนะฮะ นี่จะเป็นตัวประมาณอย่างนี้ ช่วยในการรองด้านหลังเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ นี่ เดี๋ยวเรา ชุบตั้งให้ดูตรงนี้นี่ โอเค นี่นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัว KOA ของ S ที่สวยตัวหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้ มันรีออกมาจากตัวเก่าอีกทีหนึ่ง อันนี้ความสูงนะครับมันจะอยู่ที่ 14 เซนนี่ถึงนี่ อยู่ 14 เซนนะฮะก็เป็นไซส์นั่งอ่ะเนอะมันก็เลยจะอยู่แค่ 14 เซนอันนี้ ไม่ได้สูงเวอร์วังหรือว่าอะไรเกินไปแต่ว่าไซส์เนี่ยขนาดกำลังโอเคเลยไปเล่นกับงานอื่นได้อยู่ นะอันนี้ เป็นงานอีกตัวนะฮะของ KOA หรือ King of Artist นะฮะกับตัว S ของเรานั่นเองนะถ้าใครชอบนะฮะผ้าจากตัวเก่าๆที่มีหลายๆสีตัวนี้ก็เป็นหน่วยอีกตัวหนึ่งที่รีออกมาอีกสีหนึ่งนะฮะก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ